ดัก
สวัสดีครับเดดเรียวครับวันนี้ let's go
Let's go
แต่ว่าอยู่คนละเซิร์ฟครับ
อ่า คู่หูรถซิ่ง เร็วแรงทะลุนรกแน่
เราจะขุดทุกอย่างทุกโดยเฉพาะถ่าน
ใช่
แต่ว่าทอง
กูมีถ่านละ แล้วเราก็จะซื้อถ่านเพิ่ม
ถ้าเรื่องนี้ต้องให้เงินอยู่ที่มึงว่ะ
อืม โอเค
พอถึงก็เจอ silver เลย
ขุดไหม ขุดแหละ ขุดเถอะ ไม่เสียเวลา
ขุดถึงมันจะไม่แพงก็เถอะมาดูว่าสองทีจริงหรือเปล่า
เดา โอ้โห สองทีปะนะ
ใช่สองทีเร็วมาก
โอเค แปดสิบกิโลเมตร ลุย เราจะผ่านเมืองครับ เราไม่สู้
ทองทันเพื่อนทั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 น
ทันแน่นะ
ไม่ทันไปเฮียไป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 
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวรอเช้าก่อนแล้วค่อยมา อุ้ย เอาละ นี่แหละ
เบสกูลงละ
จุดเงิน จุดเงิน จุดเงินของเรา
อืมมีมาด้วยแจม
มีแวมไพร์ด้วย โอ้ นี่ไง มันยิงมาให้ มันยิงคาวบอยให้แล้ว
ได้ไปยิงให้
ใช่ อร่อยเลย เงินทั้งนั้นเนี่ย ฮึบ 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 อย่างนี้ไม่น่ามีอะไร ขึ้นมาหน่อย ฮึบ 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 น่าจะรูทหมดแล้วมั้ง มีสายล่อฟ้าด้วยอยากได้ปะ
เอามาละ
เอาไปทำไม เอามาแล้ว
ได้มาละได้มาละต้องหานี่ด้วยหาเหล็กแผ่นเหล็กเซตต้องหาแผ่น steel ด้วยหาแผ่น steel หาเก้าอี้แค่นี้แหละอู้คาร์บอยไปอย่างรวดเร็วเลย
ไปไปเร็ว
อุ้ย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 
ตายปะเหลือสอง โอ้ เสียดาย
อืมแต่ดายถอยไม่ได้
เฮ้ย มียูนิคอร์นด้วย
ได้เหรอ
เออ มันจับไม่ได้
ไม่รู้ใครไม่รู้เห็นช้าไปหน่อยแม่งกูรอให้มันชนละมีทางซ้ายมือ
โอ้ มีแผ่นเหล็ก นี่ไง เจอแล้ว ซื้อมาเลย
ซื้อมาประมาณเอ่อสองแหละ
เหรอ
สองเลยเพื่อนไม่เป็นไรซื้อสองซื้อสองคือมึงจะไม่เห็นรอบข้างอ่ะเราซื้อแค่แบบกันแค่ข้างหน้าพอไม่ต้องเอากันรอบรอบด้านหรอก
ได้อยู่
เราจะเอาล้อมรถดีวะล้อมรถมันต้องใช้ประมาณ
เยอะเยอะ
สิบ สิบกว่า
เดี๋ยวล้อม
แต่คือ มันจะอันตรายตรง
ล้อม
ตรงนี้แหละไอ้ตรงช่องช่องเราเนี่ยเราต้องยืนแอบเนียนๆหน่อย หรือไม่ก็ ต้องเอาเป็นเหล็กไปเลย เนี่ยตรงไอ้ที่กระดานเราเนี่ยต้องเปลี่ยนเป็นเหล็กหรือเปล่า
เออก็ได้อยู่นะกูก็มีตังค์เหลืออยู่
อ้าวกระดาษขายไม่ได้แล้วเหรอหรือมันขายไม่ได้อยู่แล้ววะ
<laughs> อาจจะขายไม่ได้อยู่แล้ว
จำไม่ได้
โอเคแบ่งคนละสี่
กูว่าเราตรงกันอย่างเดียวก็ได้นะตอนนี้กี่เมตรละ
ตอนนี้สามหมื่น
สามหมื่น กับถ่านอีกแบบว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามก้อน ว่าพอปะกูว่าพอนะ
ก็ได้อยู่เอาโพสหน้าไม่แวะแล้วนะทางนั้น หรือจะแวะ
เราอยากได้อะไรอีกไหมล่ะอยากได้อะไรอีกไหมล่ะ
เกราะกูอยากได้เกราะกูกูกูตาย
อยากได้เกราะต้องหาตังค์อะดิ
เอ้ย
เกิดอะไร
เผาคาวบอย
อะไร อย่าบอกนะว่าหมดเลย
เหลือตัวเดียว
อะไรก็โดดขึ้นเก้าอี้ไงตรงเนี้ย
มันทะลุได้ด้วยเหรอ
อ้าวได้ดี
ไหน
ก็คือมึงกระโดดเข้าเข้ามาเลยอะ แต่ลองลองโดดกูทำมาให้แล้วไง
ไม่ อ๋อเออว่ะ ป้ายหน้าเอาโพสที่เจ็ดหมื่น
สารโลน
สุดท้าย แผนคืออะไรนะ วิ่งไปชนสุดปลายใช่ไหมแล้วก็โดด
ฮะ ใช่
กูขอเหล็กไปป้องกันตอนกูเปิดสะพานสักอันได้ไหม
มีถอดไปเลยเนี่ย
เออขอสักก้อนแผ่นหน้าแผ่นหลังวะ
เออแผ่นไหนก็ได้หยิบไปเถอะตรงเนี้ย
มันคงไม่ยิงส้นตีนแล้วหรอก
ไม่แน่
ไม่แน่เหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอรุ จารุน
ฮึบ
สวยไป
โอ้
เลี้ยวข้างไปเลี้ยวข้างไปสวัสดีออยเลี้ยวข้างไป
โห โอ้โห แรงแรงเกินไม่ไหวก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับก็คือผมโดนยิงตายนะครับหลังจากลงรถไปไม่ถึงห้าวิด้วยซ้ำแล้วก็หลังจากนั้นไม่นานครับเพื่อนผมก็เลยเอ่อโดนยิงตายไปคนหนึ่งนะครับซึ่งมันโดนยิงตายทั้งที่มันอยู่ในรถนั่นแหละครับหลังจากนั้นผมก็ใช้สี่สิบห้า Robux เพื่อซื้อชีวิตเกิดครับตอนเกิดใหม่มันจะมี protect การตายอยู่เป็นโล่รอบๆตัวครับทำให้ผมไม่ได้รับ damage ใดๆผมเลยใช้ช่วงเวลานั้นเปิดสะพานครับพอผมเปิดได้แล้วผมก็หนีขึ้นโครงตรงสะพานไปแล้วก็รอให้เวลาหมดแล้วเราก็ชนะจนได้ภารกิจมาครับ แต่ผมกับเพื่อนเนี่ยรู้สึกว่าสาเหตุที่เราตายเนี่ยเพราะว่ารถไฟของเราเนี่ยยังปรับแต่งไม่ได้มากพอนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปที่ด่านสุดท้าย เราเลยเล่นใหม่ครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราจะยิงซอมบี้แล้วก็ปล้นธนาคารเพื่อให้ได้เงินมาเร็วขึ้นนะครับ แต่ว่าเออ เราจะใช้งบประมาณที่เทียบเท่ากับที่เราหาได้จากตอนที่เราไม่ยิงหรือว่าฆ่าศัตรูนั่นแหละครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะหา outpost นะครับที่ขายเหล็กแผ่นแล้วก็เก้าอี้ครับเพื่อใช้สองอย่างนี้ในการปรับแต่งรถไฟนั่นเองครับ นี่ก็เป็นสภาพโดยรวมของรถไฟที่ปรับแต่งเสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าเราจะมีแผ่นเหล็กปะไม่ไม่ถึงกับรอบคันนะครับ ก็แค่ปะตรงเอ่อ ตรงที่เราบรรทุกของแล้วก็ตรงหน้าต่างสองข้างนะครับ กันไม่ให้พวกคาวบอยจากข้างนอกยิงได้ ส่วนทางเข้าเราก็ปิดด้วยกระดาษครับ แล้วก็เป็น เอ่อมีรูนะครับ ให้เราสามารถแทรกตัวผ่านเข้ามาได้ วิธีนี้ทดลองแล้วครับว่าไอ้กระดาษเนี่ยคาวบอยมันยิงไม่ทะลุนะครับ มันก็เลยสามารถใช้งานได้ โดยแผนก็คือผมจะกิน น้ำมันงูนะครับ สี่ขวดรวดนะครับ แล้วก็กระโดดออกไปแล้วเราก็ทำการเอาแผ่นเหล็กอีกแผ่นหนึ่งที่ผมเก็บไว้ในถุงเนี่ย ถุงถุงเก็บของครับที่เกมมีมาให้อ่ะ วางไว้กันหลังตัวเองนะครับ เนี่ยผมก็กินไปสี่ขวดแล้วผมก็วางปุ๊บ แล้วเราก็เปิด ง่ายครับ มันไม่ยิงด้วยครับ มันยิงไม่โดน เพราะว่ามันยิงติดเหล็ก หรือแล้วก็ส่วนใหญ่มันก็ไปสนใจเพื่อนผมครับ เพื่อนผมตอนนี้ที่อยู่ในรถก็ปลอดภัยครับ เพราะว่าหลังจากที่ผมวิ่งลงรถมาแล้วเนี่ยเขาก็ใช้แผ่นเหล็กที่เขามีอีกแผ่นหนึ่งเนี่ย ปิดทางเข้าครับ ไม่ให้ เอ่อไม่ให้ตัวอะไรเนี่ยสามารถยิงผ่านรูเล็กๆตรงนั้นได้ หรือว่าสามารถเข้าไปในรถไฟได้ครับ ซึ่งตอนนี้เพื่อนผมก็ปลอดภัยครับ ไม่โดนยิงจากข้างในครับ เพราะว่าเรามีเหล็กกันทุกทางครับ ไม่มีทางที่จะยิงทะลุเข้ามาได้ ส่วนผมก็ยืน ยืนรอเกมจบอยู่บนสะพานเหมือนเดิมครับ ซึ่งแต่ว่ารอบนี้ที่ต่างกันก็คือไม่ตาย เพราะงั้นเราก็พิสูจน์ได้ว่าเออวิธีนี้มันก็ได้ผลครับ ถ้าเล่นคนเดียวเพื่อนผมแล้วก็ผมแนะนำให้ใช้เป็น miner ครับ เพราะว่ามันจะขุดทองตามทางมาขายได้ ช้าหน่อยแต่ชัวร์ครับ แล้วก็ได้เงินเยอะด้วย แล้วก็แวะ Tesla Lab ด้วยนะครับ เอาทองเอาหัวของตัวเทสลามาขาย เพื่อที่จะได้เงินเอามาซื้อครับ สรุปข้อแตกต่างของเมื่อเอ่อของ run แรกนะครับ ที่เราวิ่งกับ run นี้นะครับ ที่เรา ทำสำเร็จนะครับ ก็คือ ตอนก่อนออกจากรถเนี่ยผมไม่ได้กินน้ำมันงูครับทำให้ความเร็วผมไม่มากพอ หรือว่าโอกาสในการ regen เลือดที่เราโดนลุมยิงเนี่ยมัน เอ่อมันมีไม่ทันนะครับ มันก็เลยไม่สามารถที่จะสู้กับพวก กระสุนปืนนะครับของคาวบอยได้ แล้วก็อย่างที่สองก็คือเหล็กครับ เราชะล่าใจครับ เราไม่หุ้มเหล็กตรงเอ่อบรรทุกที่บรรทุกอะครับ ที่เราเอาไว้ขนของนั่นแหละครับ ทำให้คาวบอยเนี่ยมันสามารถต่อตัวแล้วก็ปีนกันขึ้นมาบนรถได้นะครับทำให้มันมาจ่อยิงตรง ที่เอ่อตรงห้องคนขับได้ครับ เพื่อนผมก็เลยตาย รอบนี้เราก็เลยลองล้อมรอบตรงที่เราบรรทุกดูครับ สรุปแล้วมันก็ปีนขึ้นมากันไม่ได้ครับ ถึงจะมีตัวหลุดรอดออกมาบ้างนะครับ แต่มันก็ไม่ได้เยอะขนาดพอที่จะเอ่อฆ่าเพื่อนผมได้นะครับ เพื่อนผมก็นั่ง อยู่ในนั้นแหละครับ นั่งอยู่ในห้องคนขับชิวๆเลยครับ ส่วนเก้าอี้ก็จริง ๆ แล้วกะเอามาให้ผมแบบว่าลงจากรถปุ๊บแล้วก็กระโดดเข้าไปข้างในเหมือนที่เราทำไปก่อนหน้านี้ครับ แต่ว่าสุดท้ายผมก็ไม่ได้ใช้นะครับผมก็ขึ้นมาที่สะพาน แล้วก็ถ้ากลัวว่าคาวบอยมันจะไปนั่งเก้าอี้เราก็แค่เอาเก้าอี้ออกครับ โดยการแบบปลดเก้าอี้ที่ติดอยู่กับรถแล้วเราก็เก็บเข้าถุงก็แค่นั้นแหละครับ ก็จบแล้วครับ วิธีนี้ก็ใช้ได้ผลครับ ใช้ได้ผลดี ก็จบแล้วครับคลิปนี้ไม่มีอะไรละ